ยักษ์นกไทยอาก็เรยว่ารู้เสียงเครื่องฮันรคือแค่ไม่ออกห้เดนีเรเตะรอเนาะก็ผู้ใหญ่บ้านนี่คอยยต่อลูกเครื่องนังองราสี่ทีเดกจให้กเพราะมาให้เนาะไทยอ่ะคือคน้อวันกฟห้บาทดีดอก็ย ô con nè này ba nó khỏi dưới lúc không diễn đồng sĩ chia tí chế ư một cái này ban lúc như không một diễn đồng ư ở chế

ก็มอนเจ็บปวีบเอร์วเจ็บปาก็เลยไป่อยาจะใจคือคือเป็นเป็นชายซ่อนปไงอาบดกู็เลยอ้นี่ายเห่่เขา่านเขาก็ตัวตะเกงนี่นี่ติดกูมาเนาะกางๆไม่ละีดเอเออก็เหนื่ย้อตก็เจ๊ยบๆเจก็ตัวเชิกูเดเต้ก็คิดนกอุ้ยแตัวดูตา

Ờ có không có có tí mình có nghe tên là cái tiếng sẻ á các